ขั้นตอนการสร้างออเดอร์ใหม่นะคะ ให้คลิกเข้าไปที่ออเดอร์ค่ะ แล้วจากนั้นเลือกไปที่สร้างออเดอร์ใหม่นะคะ เลือกรายการสินค้าค่ะ จากนั้นเพิ่มสินค้าได้เลย ระบุตัวจำนวนสินค้าที่เราจะทำการขายนะคะ แล้วก็ตัวราคาค่ะ จากนั้นถ้ามีในส่วนลดต่างๆ สามารถระบุได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง กรอกรายละเอียดตามที่ระบุเอาไว้ที่โชว์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถเว้นว่างไว้ได้ค่ะ แล้วก็ระบุในส่วนของการขายสินค้าว่ามีภาษีหรือไม่มีภาษีนะคะได้เลย จากนั้นค่ะเลือกไปที่รูปแบบพัสดุค่ะ เป็นแบบ ซี โอ ดี หรือว่าทำการชำระเงินแล้วนะคะ จากนั้นค่ะในกรณีที่เป็นการชำระเงินแล้ว พอติ๊กเข้าไปแล้วนะคะ จะมีคำว่าแจ้งชำระเงินให้ทำการแนบสลิปนะคะ คลิกไปที่เพิ่มรายการแจ้งแนบชำระเงินค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกเลือกธนาคาร แล้วคลิกไปที่ตรงช่องว่างตัวแนบสลิปนะคะ แล้วก็ระบุตัวสลิปนะคะ จากนั้นค่ะระบุยอดเงินนะคะที่จะทำการโอน เสร็จแล้วค่ะ ระบุวันที่นะคะ แล้วก็เวลา แล้วก็กดเพิ่มได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ คลิกเลือกขนส่งที่เราจะทำการส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ช่องทางการขายค่ะ สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นระบุที่อยู่ลูกค้านะคะ แล้วก็กดแยกตรงนี้ได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตัวเอกสารนี้สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีสามารถกดเข้าไปที่เพิ่มออเดอร์ใหม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราจะทำการดูในส่วนของออเดอร์ที่ทำการเปิดเมื่อสักครู่นี้ ให้คลิกเข้าไปที่กับหน้าหลักนะคะ ระบบจะแสดงสถานะของตัวออเดอร์แล้วโชว์ตัวออเดอร์เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ